สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เรามาเดินทะเลกันนะคะทุกคน ดูเรือประมงทุกคน นี่ที่เขาลากอวนนะ ชายหาดสวยมาก ตรงนี้มันเป็นวัดไทรย้อยนะทุกคน เนี่ยข้างใน เคยมาลอดโบสถ์อยู่ They not go now ใช่ไหม
They do night, early morning.
Go walk a little bit. นี่ทุกคนดู ทะเลสวยมาก โรงแรม โฮเทล ประมง เรือหาปลา เรือหาปลา เรือหากุ้ง ดูทะเลสวยไหมทุกคน ชายหาดสวยมากๆเลย แต่มันเป็นตรงที่เขาหาปลาเนาะ ไป โอเค Walk that. ดูดิ ชายหาดสวยๆ ชายหาดสวยมาก ที่ไป walk ไป เนี่ยกั้นแบบเนี้ย กั้นหินแบบนี้ดีมากเลย แต่หาดไม่พัง เดิน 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 ดูสิ อวนเหรอ เขาใส่เป็นอวน เนี่ยทุกคน เขาเรียกหมู่บ้านบางควาย เนี่ย ที่เขาหาปลา เนี่ยรถทุกคน ฮะ
It can be road here or then same way have ambulance. I don't know which one.
เหมือนบ้านนะทุกคน เอ้ย เหมือนหมู่บ้านกับวัดอยู่ด้วยกัน หมู่บ้านกับวัดอยู่ด้วยกัน We walk there better.
Yeah.
Walk there.
You think that's good, right?
Near ทะเล
Yeah.
ต้นไทรใหญ่ๆ เดินทะเล แดดกำลังดี แดดอยู่นะแต่ไม่ร้อน อุ้ยเขาขายปลานะทุกคน ขายปลา คนเดินมาทะเล สถานที่ของโรงแรมเขาอ๋อ He say today water up. Cannot walk downstairs. สวย โรงแรม โอ้ขนาดกั้นนะนี่ โอ้โห นี่ทุกคน โอ้ยน้ำ water come here.
Yeah, I see.
อ่าเนี่ยสวย
Before can
โอ้
that come long way, yeah.
ฮะ
Only short way from here.
Oh, this one for go
Yeah.
to beach when no have water. เนี่ยโรงแรมโอ้ดูทุกคนน้ำด้วย น้ำขึ้นมานี่โอ้ถ้าน้ำลงลงไปเดินได้นี่ไง วันนี้น้ำขึ้นอู้นก โอ้โห คลื่นแรงมาก ดู Look bird <laughs> ดูนกกระยาง นกอะไร หาปลา คนนกหาปลา นกสวยสงสัยจะเป็นแฟนกันนี่ขนาดเขามีที่กั้นไม่ให้คลื่นนะนี่นะเนี่ยโอ้ดูชายหาดสวย เออ ทำแบบนี้ดีมากเลยอะ ดูนกสวยๆ นกจ้า นก ดูสิ น่ารักมากเลย ดูสิทุกคน บินมาหาเราด้วย เราบินไปเนาะ ไม่ใช่บินมาหา นกเยอะนะเนี่ย มาเยอะ อะไร โอเค ไม่เดินไม่ได้ คนดู นี่โรงแรมใหญ่อยู่ตรงนี้ เนี่ยทุกคน เราจะมากินไอศกรีมกัน เอ๊ะ เดี๋ยว ไอศกรีม ไอศกรีมมันร้อนนะคะทุกคน นี่ ดูข้างนอกทุกคน ทางไปหัวหิน หัวหิน เป็นถิ่น นี่วัดไทรย้อยทุกคนที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย มีโบสถ์ให้ลอด